เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะท่านกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราอยู่ในเกม Pocket Ant กันอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะฮะนะกิจกรรมวาเลนไทน์ก็จะมีแมลงที่ แมลงที่อะไรล่ะแมลง special ให้เราเก็บกันแบบ อย่างที่เราเคยเก็บกันนะ สำหรับใครที่เล่นเกม Pocket Ant มานานก็จะรู้ว่าทุกๆการมีกิจกรรมนู่นนั่นนี่เนี่ยก็จะมี แมลงของกิจกรรม ต่างๆมาให้เราเก็บนะแล้ว ในกิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยก็จะมีแมลงมาเหมือนกันเป็นแมลงอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ขอกำจัดมด สีแดงก่อนแล้วก็เนี่ยเหมือนจะมีเค้กช็อกโกแลตให้เก็บอยู่ด้านบนอันนี้ไงแมลงปอเนี่ยมัน spoil เราแล้ว เนี่ยเค้กช็อกโกแลตอยู่ด้านบนนี้ เดี๋ยวผมขอ จัดการกับรังมดแดงให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วเราไปเก็บเค้กช็อกโกแลตกัน <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยแต่ว่ามีกิจกรรมก็เลยแบบหาเวลามาเล่นนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราไปดูเค้กช็อกโกแลตกัน ว่าปีนี้เค้กช็อกโกแลตจะสวยงามสักแค่ไหน <laughs> มันก็เค้กช็อกโกแลตแหละมันจะสวยงามอะไรกันนะ ไป <coughs> เค้กช็อกโกแลตเนี่ยโผล่มาตั้งแต่7 โมงแล้วนะใครเล่นตอนเช้าอาจจะเห็นเฮ้ยก็เค้กช็อกโกแลตเหมือนทุกปีเลยนี่หว่า <laughs> ไม่เห็นจะแตกต่างอะไรเลยไม่เป็นไร เก็บไปแล้วกัน กดซอสไปครับปึ๊บ นี่แล้วคราวนี้มดเราก็จะวิ่งมาเก็บแล้วมันก็จะเริ่มนับถอยหลัง24 ชั่วโมงนะมันเหลือ 23:59 แล้ว ก็ อีก24 ชั่วโมงมันจะหายไปนะ ก็รีบมาเก็บกันวันหนึ่งสามารถ summon ได้2ทีโอเค เดี๋ยวเราปล่อยให้มด งานของเราเนี่ยมาเก็บช็อกโกแลตให้เต็ม 1,000 แต้มแล้วเราค่อย summon ไอ้แมลงปอตัวนี้ออกมา แล้วก็จัดการมันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแมลงปอ special ตัวใหม่ที่มีในกิจกรรมวันวาเลนไทน์นี้เนี่ย จะแจ่มสักแค่ไหนนะจะแบบโหดกว่าตัวเดิมไหมเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราจับมันได้ดีกว่าโอเคไป โอเคครับมาตอนนี้เราเก็บครบ 1,000 แต้มแล้วนะฮะเราก็จะมา summon มันปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยสีชมพูว่ะแมลงปอสีชมพูนะ เดี๋ยวเราไปเก็บกัน ลุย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  <coughs> ไหนไหนไหนอุ้ยอุ้ย จัดการมันฮะ โอ้โหแต่มันมาอยู่ใกล้แบบเส้นทางการเดินของมดงานเรามากเลย มดเราจะโดนไหมเนี่ยไม่น่าโดนหรอกอ่ะ เก็บไป มันชื่อว่าอะไร โรเซ่เหรอ โรเซ่ skimmer dragonfly เฮ้ย แมลงปอดอกกุหลาบเหรอ <laughs> แมลงปอโรเซ่ <laughs> ในชีวิตจริงน่าจะมีนะ ไม่ใช่ในชีวิตจริงในโลกของความจริงที่ไม่ใช่โลกของเกมอ่ะ น่าจะมีแมลงปอพันธุ์นี้คือ ไอเกม Pocket Ant เนี่ยเหมือนเวลามีแมลงอะไรต่างๆอัปเดตเข้ามาในเกมเนี่ย ผู้พัฒนาจะ อ้างอิงมาจาก แมลงที่มีอยู่จริงๆในโลกของเรานึกออกปะ มันเป็นแบบนั้น เฮ้ย capture ปุ๊บอย่ากดผิดไปหลงแบบ เขาเรียกอะไร ไปหลงกด Q นะ <laughs> ได้เก็บขาแมลง special เลยนะโอเคเดี๋ยวเรารอมัน cap เสร็จแล้วเราเก็บอีกตัวเลยกันเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บ2ตัวแล้วค่อยมาดู status กันว่ามันจะ ประมาณไหนสำหรับแมลงปอโรเซ่ตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่มัน ได้อีกตัวหนึ่งแล้วเราฆ่ามันจนเสร็จนะเดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์ค่า status มันกันนะไป มาเอาละเราเก็บได้อีก 1,000 แต้มแล้ว summon ออกมา แล้วก็เราจะไปเก็บมันกันครับ เนี่ย กิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยไอ้รูป acorn ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจ เนี่ยเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตพันด้วยรูปหัวใจ เป็นตรีมวาเลนไทน์นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเก็บ โรเซ่โรเซ่ <laughs> นะ โรเซ่แบ็คพิงค์เอ้ย เดี๋ยวพอครบ2ตัวแล้วเรามาดูเราก็คงจะเอามาฟิวชั่นแล้วก็มาดู stat กันว่า มันประมาณไหนแต่อยากเอาไปทดสอบอยู่นะแต่น่าจะทดสอบยากอยู่เราต้องทำให้มันเป็น3ดาวก่อน เราถึงจะทดสอบได้ อุ้ยโจมตี โจมตี <coughs> Skimmer แปลว่าอะไรวะไม่รู้อะ ว่ามันบินไปไกลวะ โจมตีมัน ตืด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  ตายยากเหมือนกันนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ตาย จะตายอยู่แล้วยังจะบินหนีอีก อ่ะเรียบร้อยปิด job cap ไปฮะโอเคเดี๋ยวเรารอ cap เสร็จนะ cap เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอามันมาฟิวชั่นกันนะ แล้วค่อยมาดู stat มันอีกทีหนึ่งไป โอเคครับมาเรา cap มาครบ2ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราเอามันมาฟิวชั่นกันนะฮะว่า เราจะ ติด2ดาวหรือเปล่าแต่ผมว่ามันน่าจะติดนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ 97% นะครับ มันก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะไม่แตกนะหวังว่าไปกดฟิว ปึ๊บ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 น่าจะติดอยู่แล้วแหละเนาะ เห็นปะ 97% ยังไงก็ติด เรียบร้อยฮะเราได้แมลงปอ2ดาวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บอีก2ตัวเอามาทำเป็น2ดาว แล้วก็เป็น3ดาวแล้วเราเอาไปสู้กับแมลงปอ3ดาวฮาโลวีนกัน นะเดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะคลิปนี้ เราไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็เรามาดู status มันครับนี่ เรามาดูกัน status เลือดค่อนข้างที่จะเยอะ Attack Rate เกือบเต็ม speed ก็ เลยครึ่งมาเยอะพอสมควร เรามาเทียบกับ ตัวฮาโลวีนกัน นี่ ฮาโลวีนเลือด เลยครึ่งมาก็ถึงหนึ่งแต่ว่า Attack Rate เต็ม speed ก็เท่าๆกันแล้ว เดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ก่อน ตัวนี้ เลือดอยู่ประมาณนี้ Attack Rate เต็ม speed อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ speed น่าจะเท่ากันนะแต่ว่าสิ่งที่ไม่เท่ากันคือ Attack Rate กับเลือด แต่เลือด ที่เพิ่มมาของไอตัวเนี้ยคือเพิ่มมาเยอะมาก เพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ Attack Rate ลดลงนิดนึง ผมคิดว่า ไอตัวนี้เก่งกว่า อันนี้จากการแค่ดู stat นะผมคิดว่าไอตัวนี้เก่งกว่า เพราะว่าอะไรทั้งๆที่ Attack Rate มันน้อยกว่าใช่ปะ Attack Rate มันน้อยกว่าก็จริงแต่มันน้อยกว่าแค่นิดเดียว นึกออกปะ Attack Rate มันน้อยแค่นิดเดียวอะแต่มันกลับได้เลือดเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าตัวก่อนหน้า เนี่ยเห็นปะตัวนี้เลือดมันลดลงไปเยอะเลย แต่ Attack Rate เต็มแต่ตัวนี้ Attack Rate ลดลงไปนิดนึงแต่เพิ่มเลือดให้มาเยอะกว่า Attack Rate ที่ลดไปผมว่าถ้าสู้กันจริงๆอ่ะ ไอตัวนี้ชนะ เพราะว่าไอตัวนี้น่าจะเลือดเยอะกว่า แบบเอาเลือดเอาค่าโจมตีมาบวกลบคูณหารกันแล้วพอสู้กันเนี่ยไอตัวนี้น่าจะรอด ไอตัวนี้น่าจะเก่งกว่า ประมาณนั้นนะสำหรับการทดสอบเดี๋ยวเราเอาเป็นคลิปอื่นดีกว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันมาจับแมลงปอตัวใหม่ของกิจกรรมวาเลนไทน์ให้ เพื่อนๆดูนะครับผมเพื่อนๆน้องๆนะฮะพี่ๆดูโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของช่องเราตรงนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย